สวัสดีครับ วันนี้พบกับออโต้อีกแล้วนะครับ วันนี้ออโต้จะพาเพื่อนๆมารีวิวการส่งมอบรถยนต์นะครับ ซึ่งจะเป็นคันนี้นะครับ Suzuki XL7 ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ว่าได้มาออกรถกับทางบ้าน Suzuki สาขาพระราม 2 กับเซลออโต้ลูกค้ามีความประทับใจยังไงบ้างนะครับ ก็ผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการจองนะครับ จนถึงขั้นตอนไฟแนนซ์ แล้วก็สุดท้ายก็ขั้นตอนการส่งมอบนะครับว่า พนักงานขายดูแลตั้งแต่ต้นจน ขั้นตอนสุดท้ายมีความประทับใจยังไงบ้าง แล้วก็ ยอดผ่อนต่อเดือนลูกค้าผ่อนเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้รับ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามลูกค้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ พี่สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการส่งมอบรถยนต์นะครับ ผมจะมาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าว่าได้มาออกรถกับทางบ้านซูซูกิสาขาพระราม 2กับเซลออโต้นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการจอง ขั้นตอนไฟแนนซ์ขั้นตอนการส่งมอบ แล้วก็อัตราดอกเบี้ย แล้วก็ยอดผ่อนที่ลูกค้าได้รับนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการจองเป็นยังไงบ้างครับ พี่ก็รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็รายละเอียดก็ครบถ้วนดีค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ได้อยู่ก็ก่อนจะซื้อรถนี่ก็มีการไปดูตามที่ต่างๆตามศูนย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลที่นี่ก็ได้ครบถ้วนเท่าที่
อ๋อ โอเค
ศึกษามา
ครับ แล้วก็ไฟแนนซ์รู้นานไหมครับพี่รู้ผล
ไม่นานนะคะไม่นาน
ไม่นานใช่ไหมครับ
ไฟแนนซ์ก็ทำงานเร็วจองปุ๊บหลังจากนั้นวันสองวันก็มารับเอกสารเลย
มา โอเค แล้วก็ อัตราดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอใจนะคะพอ
พอใจใช่ไหมครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
2.79
โอเคแล้วยอดผ่อนต่อเดือนละครับ
ยอดผ่อนอยู่ที่ประมาณ7,800ต่อเดือน
7,800 ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนหรือญาติพี่น้องจะซื้อซูซูกิให้แนะนำมาหาออโต้ไหมครับ
แนะนำค่ะแนะนำเลย
<laughs> โอเค
คุยง่ายมาก
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ก็ อันนี้คือรีวิวจริงนะครับ ก็คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถยนต์ Suzuki ก็ให้ติดต่อเซลล์ออโต้โดยตรงเลยนะครับ ผมก็อยู่โชว์รูม Suzuki พระราม 2 ซึ่งเป็น dealer ที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ